นี่บก.ลายจุดคุณทำอะไรเนี่ย
<laughs> นักวิชาการแดง
ผมอุตส่าห์เปิดให้
บกลายจุดพูดถึงบกลายจุดเนี่ย
เอาคุณพูดนักวิชาการแดงผมก็พูดในบก.
เดี๋ยวไปถึงบกลายจุดใช่ไหม
ลายจุดให้ คุณจะหมดเวลาแล้วคุณจะใช้
อ๋อหมดแล้ว
ยัง
เวลาเยอะคุณจะไปคุณมีตั้ง3คลิป
อ้าว
อ้าวนะครับเราไปดูบกลายจุดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าคุณชาวนนท์อยากรู้
ครับ
บกลายจุดเนี่ยเงือบบ่อยมากเหลือเกินนะครับคือข้อมูลของบกลายจุดนี่ผมว่ามีปัญหาเยอะมาก ผมหามุมในการฟ้องอยู่นะยังหามุมไม่ได้เพราะทนายบอกโอ้วิธีการพูดเนี่ย มันทำให้ไม่สามารถจะฟ้องได้นะครับบกลายจุดเนี่ยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเงิบครับ จำได้ไหมเราเอาเรื่องกรณีของผู้หญิงนะครับ วัย15เนี่ย ที่ถูกตำรวจที่แจ้งตำรวจจับเพื่อนหนุ่มคนสนิทวัย28หื่นกามบุกห้องนอนต่อยท้องลงมือข่มขืนยับ ตำรวจตามรวบทันควันอ้างฝ่ายหญิงยอมเนี่ยปรากฏว่าบกลายจุดเนี่ย ไปเอาภาพนี้แล้วมาโพสต์ว่าเป็นกรณีที่กปปสนะครับ ไปข่มขืนผู้หญิงคนนี้
อืม
นะครับ คือไปเอาภาพนี้มาชาวเน็ตก็เลย ถอนงอกของสมบัติบุญงามอนงค์นะครับว่าคุณเนี่ย ตัดต่อเอาความเท็จมาทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับปรากฏว่าบก.ลายจุดซึ่งเงิบหลายหนหลายครั้งแล้วนะครับ สาเหตุผมเข้าใจเพราะว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ยมีความอคติ อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นผลลบกับคนที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยแกจะรีบจับมาทันที
อืม
ฟังไม่ได้สับจับเอากระเดชก็จะมาพูดทันทีใครที่ใส่ร้ายคุณชาวนนท์ถ้าแกไม่ชอบนะแกรีบหยิบมาแล้วมาด่าเขา
อืม
นะครับนี่คือสมบัติบุญงามอนงค์เพราะฉะนั้นผมไม่แปลกใจเลยถึงพลาดอยู่บ่อยครั้ง ที่เราเรียกว่าเงิบครับ แล้วสมบัติบุญงามอนงค์นี่ครับ ก็แสดงความรับผิดชอบก็ยังดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์นะแต่วิธีการแสดงความรับผิดชอบของเขาคืออะไรครับ ขอแสดงความรับผิดชอบว่าจะไม่แชร์ข่าวคืน
คนอื่นข่าวคืน
คนอื่นแล้ว
คนอื่นแล้ว
แต่ก็อดไม่ได้พลาดอีกแล้วขอแก้ข่าวและขอลงโทษตนเองอีกครั้งโดยการงดตั้ง status เป็นเวลา 24 ชั่วโมงต่อจากนี้แต่ไม่รวมเข้ามาเขียนคอมเมนต์อื่นๆภาษาอังกฤษก็ who cares ใครจะสนใจมึงวะ
คือผมก็จำไม่ได้ว่ามีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้ทีแล้วใช่ไหม
หลายหน หลายหนมาก
ทีแล้ว
ที่เอาข่าวที่เป็นข่าวอาชญากรรมอ่ะใครไปข่มขืนใครใครไปฆ่าใครแล้วก็ไปตัดต่อว่าเป็นการกระทำของกปปสการกปปสของคนกปปส
ครับ
อืม
ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องมันคนละเรื่องคนละเหตุการณ์คนละสถานที่เลย
คือข้อมูลคุณสมบัตินี่
ตรวจสอบสักนิดหนึ่งก็ไม่
คือเลอะเทอะมากคราวที่แล้วก็เหมือนกัน
ได้นะ
ก็เรื่องของไทย PBS นะ ITV
อืม อืม
ที่ไปพยายามพูดว่า พูดข้อมูลเท็จเหมือนกัน
อืม
จนเราจับได้ ตอนหลังก็เลยไม่ชอบผม
ครับ
นะครับแต่ยังชอบคุณเทพไทยอยู่
ใคร
บอกอะไรจุด
ชอบอลงกรณ์พลบุตรไปกินกาแฟกันบ่อยกับพี่อลงกรณ์
วันนั้นเขาประกาศนะว่าถ้ากปปสเนี่ยเอาอลงกรณ์พลบุตรเนี่ย ไปร่วมในการปฏิรูปเนี่ย
ครับ
เขาจะขอร่วมปฏิรูปด้วย
ใครจะให้มึงเข้า
<laughs> คือเงิบเงิบจริงๆ
ถามกำนันอย่างคนบก.
ครับ
เรื่อง
อ่ะไป